สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้กุลปาลีกับพาพี่พาน้องมาชมทุ่งตะวันนี่จ้ะนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งทานตะวันสีทองเทศบาลตำบลหัวนาคำมาสันเพิ่นว่าพุ่นโอ้ยอลังการงานสร้างคักบ่จ้ะโอ้โหสุดอลังการงานสร้างมากๆนะคะ ทุ่งตะวันพุ่นล่ะงามคักงามแน่จ้ะทุ่งตะวันหัวนาคำโอ้ยทุ่งตะวันทุ่งตะวันนี่งามคักงามแน่จ้ะดอกทานตะวันนี่โอ้ยเป็นยังไงจ้ะอยู่ที่ทุ่งทานตะวันนะคะชมฟรีจ้ะชมฟรีอยู่ที่ทุ่งทานตะวันอยู่หัวนาคำจ้ะโอ้โห Can eat นั่นน่ะ
Can eat.
เนี่ย can eat
Eat what? Oh yeah.
Yeah.
What is it?
I
Same pot.
<laughs>
Hibernated.
Can eat.
Yeah.
ทุ่งทานตะวัน Yeah, beautiful. <laughs> ทุ่งตะวันฮะ Yeah, sit there. Good. Better more. เทศบาลเมืองทุ่งตะวันเด้อจ้ะทุ่งทานตะวันเบิ่งดอกทานตะวันใหญ่คักใหญ่แหน่ใหญ่ซ้ำหน้าเนี่ยโอ้โห So beautiful. โอ้โห too big, too big. Yeah.
Guys
อ่ะ
Guys.
Yeah. โอน
Making clip now.
Yeah.
ดอกทานตะวันจะได้จังไงค่ะใหญ่แน่แท้จ้ะเบิ่ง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 ใหญ่ก่อนน่ะ เพิ่นปลูกขายข้างในบ่เนาะโอ้โหสวยจังเลยจ้า ทุ่งทานตะวันอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่บ้านหัวนาค่ำเด้อจ้ะ เป็นไงล่ะ จ้ะสะอ่อนค่ะ โอ้โห งามค่ะงามเนี่ย เป็น นานแล้วล่ะ จริง นี้ ทุ่งทานตะวันนะจ๊ะ เพิ่นปลูกโดนแล้วล่ะแต่ว่าก็เพิ่งรู้จ้ะ I know now about I don't see before ทานตะวัน นี่แหละ ใช้กับค่ะ อันนี้ไม่รู้ใครทำ ก็ไม่ได้ทำนะ ร้อนอย่าร้อน ร้อน ฮอต ฮอต โอ้โห ร้อนอยู่ ฮอต For sale มั้ง For sale leave ไอ้ yeah think so Can have นี่
What?
นี่ have
Have what?
Yeah, I saw. นี่ <laughs> I think นะ สวยงามมากหลายจ้ะ Thank you my honey. โอนมา
People take out and eat, huh?
Yeah, I think so. โอ้ย take out. ดอกใหญ่คักดอกใหญ่แน่จ้ะเบิ่งเจ้าเบิ่งโลด เจ้าสะออนคักหลายทานตะวัน ออกขนาดก็บ่ได้เพราะว่ามัน งัว โอ้ยสะอ่อนงามหลายจ้ะ โอเคจ้า มาชมทุ่งทานตะวันอยู่ที่หัวนาคำนะจ๊ะ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะโอเคจ้า <laughs> เออ แบกเหรอ ก็แบกเหรอ คนมาหลายหลายจ้ะ โอ้โห ฮักนะ แซ่บ เน่เน่ บ่พอน้ำปานใดจ้ะ ทานตะวันบ่พอน้ำปานใด คนมาหลายหลายอยู่ที่หัวนาคำจ้ะ ทานตะวันทั้งเทศบาลเพิ่นจัดขึ้นจ้ะ เทศบาลจัด ขึ้น ไอ้ government do government do there พี่โกข้ามมาก
We'll go pee. We'll pee and then we'll go. Don't think it's open.
ใคร คนไหน เออเดี๋ยวเราจักมา ปลานี่พึ่ง ปลานี่สวยจ้ะ นาง You need me take picture too.
Who?
นาง
Nang.
Yeah.
Over there.
ไอ้อะนาง ถ่ายรูปไหม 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 นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ ใหญ่กว่าหน้า โอเคจ้า ทุ่งทานตะวันอยู่ที่หัวนาคำ ขอนแก่นหรือกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เอา กาฬสินธุ์บ้านอีฉันเด้อจ้า บ้านหัวนาคำ ทางเทศบาลเพิ่นจัดขึ้นจ้า ให้เฮาได้เบิ่งได้ชมงามๆ นี่แหละจ้ะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมมาเลยจ้า